สงครามเย็นมีสาเหตุมาจากอะไร สงครามเย็นเกิดจากการแข่งขันของประเทศอภิมหาอำนาจจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในสงครามโลกทั้งสองครั้ง ทำให้สหรัฐอเมริกาเสียหายน้อยกว่าประเทศคู่สงครามในยุโรป ทั้งยังเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยีสูง และเป็นประเทศแรกที่สามารถผลิตอาวุธนิวเคลียร์ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง จึงมีความรู้สึกว่าตนเป็นตำรวจโลกเพื่อพิทักษ์ไว้ซึ่งวิถีทางประชาธิปไตยและเสรีภาพ ส่วนสหภาพโซเวียตฟื้นตัวจากสงครามโลกครั้งที่สองอย่างรวดเร็ว
เพราะพื้นที่กว้างใหญ่ มีทรัพยากรธรรมชาติมาก สามารถผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้สำเร็จ สหภาพโซเวียตต้องการเป็นผู้นำในการปฏิวัติโลก เพื่อสถาปนาระบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ตามแนวคิดของมาร์กซ์ขึ้น ดังนั้นทั้งสองในอภิมหาอำนาจจึงให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศต่างๆ เป็นเครื่องมือในการขยายอิทธิพล อำนาจ และอุดมการณ์ของตน เพื่อหาประเทศที่มีอุดมการณ์คล้ายคลึงกันมากเป็นเครื่องถ่วงดุลอำนาจกับฝ่ายตรงข้าม
การปิดล้อมฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง การโฆษณาชวนเชื่อ เป็นความพยายามให้เห็นความสามารถทางด้านทหาร ความน่าเชื่อถือทางอุดมการณ์ทางการเมืองฝ่ายตนเอง โจมตีลัทธิการของฝ่ายตรงข้าม สอง สงครามวิทยา เป็นการใช้วิธีข่มขวัญฝ่ายตรงข้าม สะสมกำลังอาวุธ การระดมพล การแสวงหาแนวร่วม สาม การแข่งขันด้านอาวุธ สร้างและสะสมอาวุธร้ายแรงที่มีประสิทธิภาพและสมรรถนะสูงเพื่อทำให้อีกฝ่ายไม่กล้าใช้อำนาจคุกคาม สี่ การแข่งขันด้านเกียรติภูมิ พยายามสร้างชื่อเสียงและเกียรติภูมิของตนเองให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ
ห้า การแทรกซึมบ่อนทำลาย วิธีการแทรกซึมและบ่อนทำลายฝ่ายตรงข้าม หน่วยข่าวกรอง ซี ไอ เอ ของสหรัฐอเมริกา หน่วยข่าวกรอง เค จี บี ของสหภาพโซเวียต หก การทูตเพื่อแสวงหาพันธมิตร การดำเนินนโยบายทางการทูตเพื่อแสวงหาประเทศพันธมิตร โดยการให้ความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจและอาวุธแก่ประเทศ เจ็ด การทำสงครามตัวแทน การแทรกความแตกแยกในประเทศเล็กที่มีกรณีพิพาทกันอยู่แล้ว เช่น สงครามเวียดนาม ในอดีตสหภาพอินโดจีนของฝรั่งเศส
วิธีการแสวงหาพันธมิตรเข้าร่วมได้อย่างไร ทั้งสองมหาอำนาจ ยู เอส เอ และ ยู เอส เอส อาร์ ต่างต้องการแสวงหาพันธมิตรเข้าร่วมลัทธิอุดมการณ์ ทางการเมืองของตน และเพื่อสร้างฐานอำนาจให้ตนเป็นมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียวของโลก นับตั้งแต่ก่อนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง จนกระทั่งสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง สหภาพโซเวียตพยายามขยายอิทธิพล ของลัทธิคอมมิวนิสต์เข้าครอบครองพื้นที่ต่างๆ ทั้งทวีปยุโรปและทวีปเอเชีย โดยยุโรปนั้นสหภาพโซเวียตขยายอิทธิพลเข้าสู่ประเทศยุโรปตะวันออก ส่วนเอเชีย ส่วนเอเชียสหภาพโซเวียตขยายอิทธิพลสู่มองโกเลีย จีน เกาหลีเหนือ เวียดนามเหนือ